กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมอาจารย์อาคมพรหมศรีนาค วันนี้จะมาปลุกเสกวัตถุมงคลของผมนะครับ จะมีตะกรุดเงิน ตะกรุดทอง อันนี้คือตะกรุดเงิน อันนี้ตะกรุดทอง โดยใช้เหล็กจานลงอักขระในแผ่นทองเหลือง และแผ่นเงิน โดยเป็นยันต์อาคมพรหมสีหน้า และผ้ายันต์อาคมพรหมสีหน้าของกระผม ที่มาของยันต์ในครั้งนี้คือ ตามนิมิตของกระผมที่ได้มาจากสมเด็จพระปฐมที่ท่านไว้ให้ไว้เป็นยันต์ประจำตัวของผม เพื่อเป็นมงคลในการปลุกเสกในครั้งนี้ ผมขออาราธนาสมเด็จพระปฐมและพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในการปลุกเสกในครั้งนี้ Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระทโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระทโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมมาสัมพุทธัสสะสะสยโตโสทายะสัมมาสัมพุทธัสสะสะสยโตโสทายะสัมมาสัมพุทธัสสะสะสยโตโสทายะ พุทธังมัจจิธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติคัตสิคัตสิกิงอนังคัตสิอหังปิตังชนะมิชนะมิพุทธังมัจจิธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติคัตสิคัตสิกิงอนังคัตสิอหังปิตังชนะมิชนะมิพุทธังมัจจิธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติคัตสิคัตสิกิงอนังคัตสิอหังปิตังชนะมิชนะมิ อันนี้คือขั้นตอนในการปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ ในตะกรุดเงิน ชิ้นละ 169 บาท ตะกรุดทอง 169 บาท และผ้ายันต์อาคมพรหมสี่หน้า 169 บาท จัดส่งฟรีในประเทศ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0933971881 0933971881 0835877999 0835877999 หรือติดตามทางเพจของผมนะครับ อาคมพรหมสี่หน้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บูชามา รายได้ส่วนหนึ่ง ผมจะนำไปทำบุญ และอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่านปลอดภัยร่ำรวยสุขภาพดีและมีความสุข สวัสดีครับ